จริงๆแล้วนะคะความเชื่อนะคะอยู่รอบตัวเราเลยค่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นค่ะทุกคน
นี่มันเกิดวันศุกร์ไงแล้วก็แบบของทุกอย่างมันก็เป็นสีฟ้าใช่ป่ะเราก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่เราก็มารู้วันนี้อะเนาะจะได้แบบสนุกจอยๆกรุบๆบุยๆกันเลย
เฮ้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใครไม่เล่า
ล้อมวงเล่า
สวัสดีค่ะเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะแพรนะคะ
สวัสดีค่ะเฟรมค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะเข้าสู่รายการที่เราจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาพูดคุยเกี่ยวกับความเชื่อเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้กันค่ะ
ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะความเชื่อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะเฟรม
ค่ะจริงๆแล้วนะคะความเชื่อนะคะอยู่รอบตัวเราเลยค่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นค่ะทุกคน
ใช่ค่ะซึ่งเราก็จะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนนะคะซึ่งความเชื่อนั้นทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตแต่มันก็คือความเชื่อในเรื่องของวันทั้ง7และสีมงคลนั่นเองค่ะ
ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องเชิญเพื่อนๆมาพูดคุยกันด้วยแล้วไหมคะจะได้แบบสนุกจอยๆกรุบๆบุยๆกันเลย
เฮ้อ
ค่ะขอเชิญเพื่อนสลินะคะแล้วก็มะนาวค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะยังไงก่อนอื่นเลยช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง
สวัสดีค่ะ
สบายดีค่ะ
ก็ดีค่ะ
โอเค
อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
งั้นเพื่อนช่วยเล่าความเป็นมาของวันทั้งหมดให้เราฟังได้ไหมว่ามันเป็นยังไงมายังไง
เรื่องของวันในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมีอยู่ว่ามีการกำหนดว่าในหนึ่งสัปดาห์มี7วันตั้งแต่ยุคอารยธรรมบาบิโลนและซูเมเรียนโดยมีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกว่าได้มีการกำหนดให้หนึ่งสัปดาห์มี7วันเมื่อประมาณ 2,350 ปีก่อนคริสตกาล โดยกษัตริย์ชากอนแห่งนครอากาศค่ะ
เฮ้ยเริ่มตื่นเต้นแล้วนะเริ่มตื่นเต้นละอ่ะต่อเลยพศ
โอเค ในยุคสมัยนั้นนะคะมนุษย์มีความเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและสิ่งต่างๆบนท้องฟ้าต่างโคจรรอบโลกและค้นพบว่ามีดาวเคราะห์ที่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าอยู่5ดวงซึ่งประกอบด้วยดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ และเมื่อรวมกับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็จะมีทั้งหมด7ดวงค่ะซึ่งดวงดาวทั้ง7เนี่ยก็เป็นสาเหตุหลักนะคะที่ว่าทำไม1สัปดาห์ถึงต้องมี7วัน และชื่อที่ใช้เรียกในแต่ละวันนั้นก็มีความหมายเกี่ยวข้องกับดวงดาวหรือตามตำนานของเทพเจ้าประจำดาวทั้ง7ด้วยชื่อในแต่ละวันในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยทุกชาติทุกภาษาตั้งชื่อให้เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าในตำนานหรือมีความหมายตามดวงดาวทั้ง7แบบทั้งสิ้นค่ะ
อืมเรื่องราวเป็นอย่างนี้นี่เองก็งั้นตอนนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจอย่างเรื่องสีประจำวันกันสักหน่อยจะดีกว่า
ค่ะก็คนไทยนะคะนิยมกันใส่เสื้อผ้าตามสีประจำวันมาตั้งแต่ในอดีตค่ะเพื่อให้ถูกกาลเทศะและถูกโฉลกโดยมีความเชื่อว่าสีประจำวันเนี่ยมีพลังอย่างหนึ่งในการกำหนดความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตมนุษย์ในงานประพันธ์สำคัญเรื่องหนึ่งของสุนทรภู่นะคะชื่อสวัสดิรักษ์เป็นบทประพันธ์ในรัชกาลที่สองมีการกล่าวถึงสีของเสื้อผ้าซึ่งการที่สุนทรภู่เนี่ยประพันธ์ธรรมเนียมของสีเสื้อผ้าประจำวันได้แสดงว่าในสมัยนั้นมีธรรมเนียมนี้เกิดขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็การกำหนดสีเหล่านี้นะคะ มาจากสีประจำกายของเทพยดานพเคราะห์ ได้แก่กายสีแดงของพระอาทิตย์ กายสีนวลของพระจันทร์ กายสีม่วงครามของพระอังคาร กายสีเขียวหรือสีเลื่อมแสดของพระพุธ กายสีเลื่อมเขียวเหลืองของพระพฤหัส และกายสีเมฆหมอกของพระศุกร์ และกายสีดำของพระเสาร์ ซึ่งสีประจำวันเหล่านี้นะคะ ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงให้เป็นวันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีสีแสด และวันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วง สันนิษฐานว่าเริ่มเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ เมื่อมีการรับธรรมเนียมตะวันตกเข้ามาจึงได้เทียบเคียงหรือเปลี่ยนมาใช้สีที่เป็นโทนสีสากลแทน และในสมัยรัชกาลที่ 5 ยังได้เริ่มประเพณีในราชสำนักที่นำธรรมเนียมการใช้สีประจำวันมากำหนด เช่น การใช้สีประจำพระองค์ของพระมหากษัตริย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชสมภพในวันอังคาร สีประจำของพระองค์จึงเป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ
อืมนี่ยังเกิดวันศุกร์ไงแล้วก็แบบของทุกอย่างมันก็เป็นสีฟ้าใช่ป่ะเราก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่เออแล้วก็มารู้วันนี้อะเนาะอืม
ค่ะก็นอกจากนี้นะคะความเปลี่ยนแปลงของโทนสีประจำวันเนี่ยมาได้รับการเน้นย้ำความสำคัญในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะคะซึ่งมีพระราชนิยมกำหนดให้พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนสุภาพชนนะคะแต่งกายด้วยสีตามวันโดยมีการสอนเรื่องสีประจำวันในโรงเรียนให้ท่องจำมาตั้งแต่เด็กเล็กนะคะซึ่งยังคงมีผลในทางวัฒนธรรมมาจนถึงปัจจุบันจึงยังมีความนิยมในการใส่เสื้อผ้าหรือเลือกใช้สิ่งของต่างๆนะคะตามสีปัจจุบันวันในสังคมให้เห็นอยู่ทั่วไปค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะคะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะที่เข้ามาร่วมพูดคุยสนุกสนานกับเราในวันนี้นะคะ
ค่ะแต่ยังไงก็วันนี้เป็นวันแรกของรายการล้อมวงเล่าของพวกเราก็จะเป็นการ intro ให้ทุกคนเนี่ยได้สนใจแล้วก็รับรู้เกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นยังไงฝากเพื่อนๆให้ช่องทางการติดต่อของตัวเองกันก่อนเลยหนึ่งอ้าวไม่มีโอเคงั้นยังไงเดี๋ยวถ้าใครสนใจอยากติดตามพวกเราก็ติดตามกันได้ที่ IG นะคะทุกคนแล้วก็เฟม
แต่ก่อนจะจากลากันไปวันนี้นะคะยังไงก็ฝาก
กดไลค์
กดแชร์
คอมเมนต์
แต่อย่าลืมเข้าไปติดตามพวกเราที่ Instagram @_7believer7_ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับพวกเราค่ะ
และพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ
ล้อมวงเล่า
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ในยุคอารยธรรม
อะไร1 ชั่วโมงอะตลกหมดเลยไม่มีสาระ
เสกเธอให้หันมาสบตา บุพเพสันนิเสนาเอท่องไปให้เธอใจอ่อน ชอบมากแหละแต่แค่ไม่กล้าบอก